ความสำเร็จคือเกมแห่งโชคชะตา คุณจะไม่ชนะเลยถ้าเอาแต่บอกตัวเองให้รอ การเปลี่ยนแปลงตัวเองนั้นไม่ยาก แค่คุณต้องเชื่อในหัวใจและสัญชาตญาณของตัวเอง เมื่อหัวใจและสัญชาตญาณของคุณบอกให้ทำ คุณต้องเริ่มนับ 5 4 3 2 1 แล้วลุกขึ้นทันที การขยับร่างกายทันทีเมื่อการนับจบลง มันจะเบี่ยงเบนสมองของคุณ มันจะทำให้สมองขี้กลัวกลายเป็นสมองกล้าทำทันที มันคือการค้นพบมนต์วิเศษในชีวิต มันคือการค้นพบพลังในตัวเอง การลงมือทำทันทีนั้นมันจะทำให้คุณได้เปิดรับโลกใบนี้ เปิดรับโอกาสและความเป็นไปได้ มันจะทำให้คุณเลิกนิสัยแย่ๆ มันจะช่วยแก้ปัญหาในทุกความสัมพันธ์ มันจะกู้วิกฤตสุขภาพ การเงิน การงานและธุรกิจ มันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จในทุกด้านของชีวิต กฎ 5 วินาทีนี้มันสามารถใช้ได้กับทุกคน ทุกวัยและทุกอาชีพ มันคือเครื่องมือมหัศจรรย์ที่ใช้ง่ายสุดๆ ที่จะพาคุณไปสู่ทุกเป้าหมายที่คุณต้องการ สวัสดีครับ คุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Key Story หนังสือดีเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ในวันนี้มีชื่อว่า เปลี่ยนตัวเองเป็นคนกล้าด้วยกฎ 5 วินาที เขียนโดยเมล โรบิน หากคุณกำลังค้นหาคนหนึ่งคนที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้ ลองส่องกระจกดูครับ คนเราทุกคนล้วนมีพลังอยู่ในตัว แต่ต้องเรียนรู้และค้นพบมันด้วยตัวเอง เมื่อหัวใจคุณพูด คุณไม่จำเป็นต้องคิด เพียงฟังสิ่งที่หัวใจบอกให้ทำแล้วกล้าที่จะลงมือทำ ความกล้าคือสิทธิ์ที่มีมาแต่กำเนิด มันอยู่ในตัวพวกเราทุกคน และคุณสามารถนำมันออกมาใช้ได้ทุกเมื่อที่ต้องการ คนส่วนใหญ่ล้วนแล้วแต่คิดที่จะลงมือทำแต่กลับไม่ได้ทำ เราทุกคนล้วนรอเวลาที่เหมาะสมเพื่อจะลงมือทำ ทุกช่วงเวลาเหมาะสำหรับการทำสิ่งที่ถูกต้องเสมอ ดังนั้นเลิกรอโอกาสที่เหมาะสม เพราะถ้าไม่ทำตอนนี้ก็ไม่มีโอกาสทำอีกแล้ว เวลาที่คุณรอ คุณไม่ได้แค่ผัดวันประกันพรุ่ง แต่คุณกำลังทำบางสิ่งที่อันตรายกว่านั้น คุณกำลังเกลี้ยกล่อมตัวเองให้เชื่อว่าตอนนี้ยังไม่ใช่เวลา คุณกำลังขัดขวางความฝันของตัวเอง โลกมอบรางวัลให้กับคนที่กล้าหาญพอที่จะเลิกรอและเริ่มลงมือทำ คุณต้องผลักดันตัวเองให้ก้าวออกจากเขตคอมฟอร์ตโซน และคุณต้องเริ่มลงมือทำ ความแตกต่างระหว่างคนที่ทำให้ฝันกลายเป็นจริงและคนที่ไม่ได้ทำมีแค่2อย่างคือ ความกล้าหาญที่จะเริ่มต้นและวินัยในการที่จะทำต่อไปเรื่อยๆ กฎ 5 วินาทีนี้จะเป็นตัวพลิกเกม เพราะการนับถอยหลัง 5 4 3 2 1 แล้วลุกทันที จะบังคับให้คุณเลิกคิดเยอะ และเริ่มต้นลงมือทำ ทันทีที่หัวใจและสัญชาตญาณบอกให้คุณลงมือทำตามเป้าหมาย จงนับ 5 4 3 2 1 แล้วลุกไปทำทันที ก่อนที่สมองขี้กลัวและขี้เกียจจะหยุดคุณเอาไว้ มันเป็นหลักวิทยาศาสตร์ ที่ผู้เขียนจะพิสูจน์ให้คุณได้เห็นว่า คุณสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองได้ด้วยการตัดสินใจคราวละ 5 วินาทีเท่านั้น ผู้เขียนสร้างกฎ 5 วินาทีขึ้นมา ในช่วงที่ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเธอกำลังพังทลาย สิ่งที่เกิดขึ้นตั้งแต่ที่ค้นพบกฎ 5 วินาที มันทำให้เธอควบคุมและปรับปรุงทุกอย่างในชีวิตให้ดีขึ้นได้ มันทำให้เธอเปลี่ยนจากความคิดไปเป็นการลงมือทำ การลงมือทำเท่านั้นที่จะทำให้คุณได้ปลดปล่อยพลังภายในตัวเองออกมา คุณจะได้เป็นคนที่คุณอยากเป็น เมื่อคุณนับถอยหลังความคิดจะถูกเร่งให้เร็วขึ้น มันคือการขัดจังหวะการคิดแบบปกติของสมองขี้เกียจและขี้กลัว มันจะเบี่ยงเบนความสนใจของสมอง การนับ 5 4 3 2 1 แล้วลุกขึ้นทันที มันจะทำให้สมองขี้เกียจเปลี่ยนเป็นสมองแห่งความสำเร็จด้วยการลงมือทำทันที ถ้าคุณอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองให้ดีขึ้น คุณต้องเริ่มใช้กฎการนับถอยหลังนี้บังคับตัวเอง การใช้กฎนี้ง่ายมาก เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกว่าสัญชาตญาณพลุ่งพล่าน บอกให้คุณลงมือทำตามเป้าหมาย คุณต้องเริ่มต้นด้วยการนับถอยหลังกับตัวเอง การนับจะช่วยให้คุณจดจ่อกับเป้าหมายหรือสิ่งที่มุ่งมั่นตั้งใจ การนับมันจะเบี่ยงเบนความสนใจออกจากความกังวล ความคิดและความกลัวในหัวของคุณ ทันทีที่คุณนับถึงหนึ่ง คุณจะต้องลุกขึ้นทันที เพื่อจะได้ลงมือทำทันทีที่การนับจบลง ผู้เขียนขอย้ำว่า คุณต้องนับถอยหลังเท่านั้น เพราะถ้าคุณนับจาก 1 ไป 2 3 4 และ 5 มันจะไม่ได้ผล มันจะทำให้คุณนับ 6 และ 7 ต่อไปเรื่อยๆ โดยไม่ได้ลงมือทำ การลุกขึ้นทันที คือส่วนที่สำคัญที่สุดในกฎนี้ เพราะเมื่อคุณลุกขึ้นทันทีความคิดคุณก็จะเปลี่ยนตาม คุณสามารถบอกตัวเองให้ลุกจากที่นอนได้ด้วยการนับถอยหลัง 5 4 3 2 1 แล้วลุกขึ้นทันที คุณสามารถบอกตัวเองให้ไปออกกำลังกายได้ด้วยการนับถอยหลัง 5 4 3 2 1 แล้วลุกขึ้นไปออกกำลังกายทันที การผลักดันตัวเองให้ลงมือทำเรื่องง่ายๆ เพื่อพาให้ชีวิตก้าวไปข้างหน้า มันจะทำให้คุณเกิดความมั่นใจและเกิดแรงขับเคลื่อนที่จะทำทันที การโฟกัสไปที่การลงมือทำทันที มันจะทำให้คุณควบคุมชีวิตตัวเองได้ เมื่อคุณสามารถควบคุมชีวิตตัวเองได้ คุณจะมีความสุขและประสบความสำเร็จได้ ถ้าคุณอยากพัฒนาชีวิตให้ดีขึ้น คุณก็ต้องบังคับตัวเองให้ลงมือทำทันทีให้ได้ การใช้กฎนับถอยหลัง 5 วินาที มันจะเปลี่ยนคุณให้กลายเป็นคนลงมือทำทันที คุณสามารถตั้งค่าความคิดและนิสัยใหม่ได้ ในระหว่างการตัดสินใจแต่ละครั้งเพียง 5 วินาทีเท่านั้น การตัดสินใจเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ มันจะสะสมรวมกัน จนกลายเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของตัวตนคุณ ความรู้สึกของคุณ และวิธีการใช้ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไป การเปลี่ยนแปลงไม่ซับซ้อนแต่ก็ไม่ง่าย ซึ่งมีเหตุผลและจุดสำคัญที่ต้องโฟกัสดังนี้ ข้อแรก ห้ามไม่ให้มีการต่อรองใดๆทั้งสิ้น มีแค่คุณเท่านั้นที่เป็นคนตัดสินใจ ว่าจะนับ 5 4 3 2 1 แล้วลุกขึ้นทำทีหรือว่าล้มเลิก ถ้าคุณทำไม่สำเร็จ ก็เป็นเพราะว่าคุณตัดสินใจที่จะทำลายกฎนี้ด้วยตัวเอง ข้อ 2 ถ้าคุณเปลี่ยนกิจวัตรยามเช้าได้คุณจะเปลี่ยนทุกอย่างได้ การเปลี่ยนแปลงตัวเองต้องอาศัยความตั้งใจลงมือทำ ไม่ว่าคุณจะรู้สึกอยากทำหรือไม่ก็ตาม การเริ่มต้นลุกจากที่นอนได้ในทุกเช้าแม้จะไม่อยากลุก คือการเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงกิจวัตรยามเช้าของคุณ ถ้าคุณสามารถควบคุมชีวิตได้ตั้งแต่ตอนเช้า คุณก็จะควบคุมชีวิตของคุณให้ดีขึ้นได้ด้วยเช่นกัน ไม่ว่ามันจะเป็นด้านไหนก็ตาม ข้อ 3 พลังงานกระตุ้นคือพลังงานที่ต้องใช้ในตอนเริ่มแรก พลังงานกระตุ้นคือหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้การเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องยาก พลังงานกระตุ้นหมายถึงพลังงานผลักดันในช่วงเริ่มต้น ที่จำเป็นต้องใช้อย่างมหาศาลเพื่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลง ถ้าคุณไม่ได้รับแรงผลักดันอย่างมหาศาล สมองจะพาคุณไปสู่เส้นทางของการไม่ทำอะไรเลย คุณต้องเริ่มต้นใช้พลังงานกระตุ้นตั้งแต่กดปิดนาฬิกาปลุก แล้วลุกขึ้นจากที่นอนทันที การเริ่มต้นใช้กฎ 5 วินาทีตั้งแต่ลุกจากที่นอน มันจะทำให้ทุกสิ่งแตกต่างออกไปจากเดิม มันจะทำให้คนที่เคยอยู่นิ่งๆ คนที่ไม่ลุกมาทำตามฝันของตัวเอง กลายเป็นคนที่ควบคุมชีวิตของตัวเองได้ การตื่นเช้าหรือการตื่นนอนตรงเวลาคือการเริ่มต้นวันอย่างทรงพลัง มันจะทำให้คุณทำอะไรได้สำเร็จมากขึ้น เพราะมันคือการปลุกพลังเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณ ผู้เขียนบอกว่ากฎ 5 วินาทีไม่จำกัดการเปลี่ยนแปลง มันใช้ได้ผลกับการเปลี่ยนพฤติกรรมทุกประเภทที่คุณพยายามทำ มีเพียงความคิดของคุณเท่านั้นที่จำกัดขอบเขตการใช้งานของกฎนี้เอาไว้ ถ้าคุณอยากเลิกนิสัยแย่ๆและเปิดรับนิสัยใหม่ที่ดีๆ คุณก็แค่ใช้กฎนับถอยหลัง 5 วินาทีแล้วลงมือทำทันที กฎ 5 วินาที คือสุดยอดอาวุธที่ใช้ต่อสู้กับการผัดวันประกันพรุ่ง นานมาแล้วที่ทุกคนเชื่อว่าการผัดวันประกันพรุ่งคือการขาดวินัยในตนเอง แต่ศาสตราจารย์ด้านจิตวิทยาทิโมธีไพชิวบอกว่า ปัจจัยหลักที่กระตุ้นให้เกิดการผัดวันประกันพรุ่งนั้น ไม่ใช่การหลีกเลี่ยงงาน แต่เป็นการหลีกเลี่ยงความเครียด การผัดวันประกันพรุ่งคือ ความปรารถนาในระดับจิตใต้สำนึกที่อยากรู้สึกดีขึ้นตอนนี้ เพื่อจะได้รู้สึกผ่อนคลายจากความเครียดขึ้นมาสักเล็กน้อย คนเราผัดวันประกันพรุ่งเพราะรู้สึกเครียด เมื่อเครียด สมองก็จะสั่งให้เราทำบางอย่างที่ชอบและรู้สึกดี เช่น การท่องอินเทอร์เน็ต การดูคลิปต่างๆ ดูละคร ดูซีรีส์ เล่นเกม หรือทำอะไรที่เรารู้สึกผ่อนคลายและมีความสุข โดพามีนจะสูบฉีดขึ้นมาในช่วงสั้นๆ มันจึงทำให้คนเราชอบผัดวันประกันพรุ่ง ยิ่งรู้สึกผ่อนคลายและมีความสุขก็จะยิ่งทำพฤติกรรมเหล่านั้นมากขึ้น ทำให้เลื่อนการทำสิ่งที่ต้องทำออกไปอยู่เรื่อย จนกระทั่งกลายเป็นความขี้เกียจ การบอกกับตัวเองว่าพรุ่งนี้ค่อยเริ่มใหม่ แต่พอถึงพรุ่งนี้ก็ยังไม่ทำอยู่ดี เป็นอยู่แบบนี้วันแล้ววันเล่า ทำให้ความมั่นใจที่จะเริ่มใหม่หายไป จากนั้นก็ติดอยู่ในวงจรอุบาทของความรู้สึกผิดหวังในตัวเอง การใช้กฎ 5 วินาที สามารถเอาชนะการผัดวันประกันพรุ่งได้ สิ่งแรกที่งานวิจัยบอกให้ทำคือการยกโทษให้ตัวเอง คุณต้องยกโทษให้ตัวเองที่ผัดวันประกันพรุ่ง คนที่ยกโทษให้ตัวเอง เรื่องผัดวันประกันพรุ่ง มีแนวโน้มที่จะผัดวันประกันพรุ่งน้อยลง เพราะคนที่ผัดวันประกันพรุ่งส่วนใหญ่นั้น คือคนที่เข้มงวดและคาดหวังกับตัวเองไว้สูงมาก การคาดหวังกับตัวเองสูงมากๆ จะทำให้รู้สึกผิดและละอายใจเวลาผัดวันประกันพรุ่ง เราต้องหยุดวงจรนี้ด้วยกฎ 5 วินาที คำแนะนำของดร.ไพชิวคือการเริ่มต้น เพราะการเริ่มต้นคือวิธีการที่ทรงพลังที่สุดในการสร้างนิสัยใหม่ คุณต้องเริ่มต้นหลีกเลี่ยงนิสัยเก่าที่ไม่ดีและแทนที่นิสัยใหม่ที่ดีแทน เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกลังเลให้ใช้กฎ 5 วินาที นับ 5 4 3 2 1 ลุกขึ้นทำสิ่งที่สำคัญที่คุณจำเป็นต้องทำทันที การผัดวันประกันพรุ่งทำให้รู้สึกเหมือนควบคุมชีวิตตัวเองไม่ได้ แต่เมื่อคุณแสดงความมั่นใจด้วยการเริ่มต้นทำทันที คุณจะสามารถควบคุมชีวิตของตัวเองได้ ความผิดพลาดครั้งใหญ่อย่างหนึ่งที่คนเราทำกันก็คือ การคิดว่าความมั่นใจเป็นเรื่องของบุคลิกภาพ แท้จริงแล้ว ความมั่นใจคือความเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อในความคิดของตัวเองและเชื่อในศักยภาพของตัวเอง มันไม่ใช่บุคลิกลักษณะแต่มันคือทักษะต่างหาก ซึ่งทักษะความมั่นใจนี้ใครก็สามารถเรียนรู้ได้ คนที่เสียงดังที่สุดอาจไม่ใช่คนที่มั่นใจที่สุด แต่คนที่เงียบที่สุดอาจเป็นคนที่มั่นใจที่สุดก็ได้ คุณจะมีความมั่นใจก็ต่อเมื่อ คุณสามารถทำสิ่งที่คุณไม่สามารถทำได้ในเวลาปกติ การทำสิ่งที่น่าหวาดกลัวจะทำให้คุณมีความมั่นใจได้ ถ้าคุณมีความกล้าหาญที่จะลงมือทำ ความมั่นใจก็จะตามมา ทุกครั้งที่คุณผลักดันตัวเองให้พูดเวลาเกิดความกังวล ทุกครั้งที่คุณกล้าลงมือทำเวลาเกิดความกลัว และทุกครั้งที่คุณต้องไปยิมแม้ว่าคุณจะไม่อยากไป คุณจะรับรู้ว่า คุณสามารถไว้วางใจตัวเองให้ทำทุกอย่างสำเร็จได้ ความมั่นใจจะหลั่งไหลออกมาจากความเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง เมื่อไหร่ที่คุณลังเล กลัว กังวลใจและไม่กล้าที่จะลงมือทำ การใช้กฎ 5 วินาที จะเพิ่มความมั่นใจให้คุณกล้าลงมือทำทุกสิ่งที่ถูกต้อง การใช้กฎนี้ทุกวัน เพื่อทำสิ่งที่กล้าหาญและถูกต้อง มันคือก้าวเล็กๆที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างตามมา ทั้งความมั่นใจ ความรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองและอำนาจในการควบคุมชีวิตของตัวเองได้ สิ่งที่หยุดยั้งผู้คนไม่ให้ค้นพบความฝันของตัวเองคือ พวกเขาเลิกคิดแล้วไม่ได้ลงมือทำ หากคุณอยากค้นพบความฝันของตัวเอง จงเริ่มต้นด้วยการนับถอยหลัง 5 4 3 2 1 แล้วลงมือสำรวจ และค้นหาความฝันของตัวเองทันที เมื่อคุณเจอสิ่งที่คุณใส่ใจจริงๆ สัญชาตญาณจะบอกให้คุณสนใจสิ่งนั้น จากนั้นก็ผลักดันตัวเองให้ลงมือทำสิ่งง่ายๆ เพื่อศึกษาเรื่องนั้นๆ เช่น การอ่าน การดูคลิปวิดีโอ การลงเรียนเพิ่มเติม เริ่มเขียนแผนการเกี่ยวกับสิ่งนั้นออกมา สิ่งเหล่านี้จะทำให้คุณค้นพบความฝันของตัวเองได้ เมื่อคุณเดินหน้าสำรวจต่อไป คุณก็จะก้าวไปสู่ขั้นถัดไป นั่นคือการทำตามความฝันของคุณแบบเต็มเวลา มันไม่มีสูตรตายตัวในการทำความฝันให้เป็นจริง มันต้องอาศัยการวางแผนและการคิดให้ลึกซึ้ง ทุกความฝันของเราเป็นจริงได้ถ้าเรามีความกล้าที่จะทำตามฝัน ขุมทรัพย์ในชีวิตของคุณซุกซ่อนอยู่ในตัวคุณ มันไม่ได้อยู่ในตัวคนอื่นเลย คุณคือขุมพลังของชีวิตคุณ คุณจะปลดปล่อยพลังออกมาก็ต่อเมื่อ ฟังเสียงหัวใจและสัญชาตญาณของตัวเอง เคารพสัญชาตญาณเหล่านั้นด้วยการผลักดันตัวเองให้ทำทันที เมื่อคุณค้นพบตัวตนแท้จริงข้างใน มันก็จะกลายเป็นของขวัญที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใด วันนี้บางสิ่งที่น่าเหลือเชื่อกำลังจะเกิดขึ้น ผู้หญิงคนหนึ่งจะลาออกจากงานเพราะว่าเธอเกลียดงานนั้นมาก แม้เธอจะกลัวแต่ก็จะทำแบบนั้นอยู่ดี ชายคนหนึ่งจะยกเลิกงานแต่งงานแม้จะต้องถูกเกลียด สัตวแพทย์วัย 56 ปีจะเริ่มต้นธุรกิจแรก นักพัฒนาแอปจะเปิดตัวผลิตภัณฑ์ชิ้นแรก และเด็กอายุ 15 ปีจะเริ่มต้นเขียนหนังสือสอนทำอาหารเล่มแรก พนักงานธนาคารจะสมัครรับตำแหน่งผู้บริหารที่เธอต้องการมาตลอด เธอไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองมีคุณสมบัติเต็มร้อย แต่นั่นจะไม่ทำให้เธอล้มเลิกการแข่งขัน ชายคนหนึ่งที่บาร์จะยอมออกจากคอมฟอร์ทโซนท่ามกลางหมู่เพื่อนๆ แล้วเดินข้ามห้องไปหาสาวสวยคนหนึ่ง เริ่มแรก เขาจะรู้สึกมึนชาข้างในแต่มันจะออกมาดีกว่าที่คาดคิดไว้ คนเหล่านี้รู้ว่าตัวเองอาจจะล้มเหลวหรือหน้าแตก แต่พวกเขาก็จะทำมันอยู่ดี พวกเขาผลักดันตัวเองไปข้างหน้า แม้ความรู้สึกข้างในจะตะโกนว่าอย่าทำก็ตาม แม้พวกเขาจะกลัว แต่พวกเขาก็ยังก้าวต่อไป นั่นก็เพราะว่า พวกเขารู้เคล็ดลับไปสู่ความยิ่งใหญ่ เมื่อหัวใจของคุณพูด จงเคารพมัน นับ 5 4 3 2 1 แล้วก้าวไป พวกเขายังรู้ด้วยว่าอีกทางหนึ่งที่ไม่ทำอะไรจะเป็นอย่างไร ทางนั้นน่าหวาดกลัว เพราะมันคือการพลาดสิ่งที่คุณอยากจะเป็น การใช้ชีวิตด้วยระบบนำร่องอัตโนมัติไปเรื่อยๆ จะทำให้ว่ายผ่านความมหัศจรรย์ ผ่านโอกาสและผ่านความสุขทั้งหลายที่ชีวิตมอบให้ แท้จริงแล้ว ความเสี่ยงที่สุดในชีวิตก็คือ การตายก่อนที่จะได้ผลักดันตัวเองให้ใช้ชีวิตอย่างแท้จริง ผู้เขียนบอกว่า คุณสามารถย้ายภูเขาได้ไม่ว่าตอนนี้จะเกิดอะไรขึ้น เพราะภูเขาก็เหมือนชีวิตของคุณ และมันจะไม่มีการย้อนไปเริ่มต้นใหม่อีกแล้ว คุณเปลี่ยนอดีตไม่ได้ แต่สามารถเปลี่ยนอนาคตของตัวเองได้ภายใน 5 วินาที ทั้งหมดนี้คือพลังของความกล้าหาญในชีวิตประจำวัน เมื่อหัวใจของคุณพูด จงเคารพมัน นับ 5 4 3 2 1 แล้วก้าวออกไป ช่วงเวลาของความกล้าหาญเพียงชั่วขณะหนึ่ง เปลี่ยนแปลงวันทั้งวันของคุณได้ วันหนึ่งวันเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้ และชีวิตของคุณก็เปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ได้เช่นกัน มีความยิ่งใหญ่อยู่ในตัวคุณ ตอนนี้ถึงเวลาที่จะเปิดมันออกมาแล้ว ขอบคุณหนังสือดีๆเล่มนี้ เปลี่ยนตัวเองเป็นคนกล้าด้วยกฎ 5 วินาที ขอบคุณที่เข้ามารับฟัง Key Story ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าคิดว่าดีและมีประโยชน์กดแชร์ให้คนที่คุณรัก และถ้ารักในการพัฒนาตัวเอง กดติดตามเลยครับ